ครับ สวัสดีครับผม วันนี้พาทรายทองมาป่าทามอีกแล้ว แดดร่มลมตกครับผม บ่ายสามโมงกว่าๆวันนี้อากาศดีครับผม ในอากาศไม่ร้อนถึงจะได้ออกครับผม กินนี่เสร็จก็จะได้ไปลงน้ำไปเล่นน้ำ ฝนมาครั้งเดียวครับผม ข้าวขึ้นมานิดนึง พอน้องๆได้ทานครับผม คนไม่ได้ทานครับให้น้องช้างทานแทนเด้อ ทรายทองก็ชอบครับผม ดินเป็นดินเค็มด้วยครับ ดินแถวนี้ดินเค็ม เป็นเกลือแร่ในตัวเลย ดินโป่งบ่ อืม ทรายทองถอนทั้งรากกินเลย กินไปเรื่อยๆครับผม อีกสักครู่ก็จะไปเล่นน้ำ แซ่บบ่แซ่บแซ่บ ข้าวกำลังจะออกรวง กินได้นะครับผม ถ้าใส่เมล็ดแล้วไม่ให้กินนะครับผม มันจะท้องอืดครับผม ตอนนี้เขายังไม่ใส่เมล็ดครับผม กำลัง กลมครับกลมกำลัง ยังกำลังออกรวง ออกไม่ทันทรายทองกินก่อน กินไปประมาณสักสองชั่วโมงวันนี้ก็อิ่มพอดี ท้องว่างพอดีแล้วก็ไปเล่นน้ำ อีกหนึ่งรอบ แล้วค่อยเข้าบ้านเด้อวันนี้ เยอะครับผม น้ำไม่พอครับผม วันนั้น แห้งจะตายแล้วครับผม ฝนมา สองสามวันที่แล้วเขียวขึ้นมาคืนครับผม ไม่ได้ลองเอาน้ำใส่สักหน่อย ให้ต้นเขาสูงหน่อยพอให้น้องช้างได้ทาน แล้วก็ปล่อยให้แห้งอีกครั้งหนึ่ง เลือกเลยมุมใครมุมมันเลย วันนั้นไม่ยาวขนาดนี้นะครับผม วันนั้นสั้นๆวันนี้ยาวแล้ว ให้มากินเองครับผม ตัดไปให้กิน ไม่ไหวครับคนเดียว พ่อควานคนเดียวตัดไม่ไหวต้องพามากินเองที่ ทีนี้ไม่ใช่ที่นาเราหรอกครับผม ขอเขาหว่านข้าวครับผม หว่านข้าว ตอนแรกก็น้ำดีครับผมน้ำเยอะ พอขึ้นกุมภามีนานี่โอ้ยหาย เอาใส่ยังไงก็หายหมดน้ำ ไม่เหลือครับผม แต่ก็ยังดียังพอขึ้นต้นได้ทรายทองได้ทาน มืออย่าข้ามไปเด้อข้าวเขาได้นะถอยเลยถอยเลย ถอยเลย ถอยยาวถอยยาวถอย ถอยเร็ว ถอยพอบอกให้ถอยเด้อข้าวเขาได้นะ ไม่ใช่ของเราของเราอยู่ฝั่งนี้นี่นี่นี่ ของตัวเองไม่กินได้จะไปกินของเขาได้ในทรายทอง โทรศัพท์จะดูได้ไหมเนาะภาพมันจะเต้นตอกแตกตอกแตกไหมนะมุ้ยถอย พอบอกให้ถอยถอย อือถอย ลบ กินกับแม่แหลนหน่อยเห็นแม่แหลนทานไหมนะ แล้วจะพาไปล้างตัวไปเล่นโคลนมาด้วย โอ้หันตูดให้แต่แม่แม่ดู หันหน้ามาหน่อยวะ พากันโชว์แต่บั้นท้ายให้แม่ดูดินี่ อืม ทำไม่ได้เยอะครับโทรศัพท์ไม่ค่อยดีครับมันร้อนครับผม พอให้แม่แม่ทางบ้านแดงได้รับความเคลื่อนไหวก็ยังดีครับผม มาประจำทุกวันนะครับทรายทอง ถ้าวันไหนแดดไม่ร้อนจัดครับผม วันนี้เขาเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วพวกเขาได้น้ำ แต่ทรายทองก็มาเกี่ยวข้าวเหมือนเดิม ทรายทองเกี่ยวเลยเก็บเลยเกี่ยวต้นมันเด้อทรายทอง อากาศ ก็ไม่ร้อนมากครับผมก็ไม่เย็นมากครับผมอากาศปกติ กำลังจะบ่ายสี่โมง อากาศ เย็นๆ เดี๋ยวเขามาเกี่ยวข้าวตรงนี้ก็ต้องพาน้องเข้าบ้านครับผม กลัวน้องกลัวรถเกี่ยวครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปทั้งนี้ครับผม กดไลค์กดแชร์น้องทรายทองได้นะครับผมกราบขอบคุณครับ